ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็มาซื้อของนะคะมีแจกวันเด็กนะคะ มาซื้อท็อปปิ้งนะคะ มาซื้อน้ำเฮลซ์บลูบอยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกของนะทุกคน นี่ค่ะ ของเด็กๆเด็กๆนะที่เขาจะกินกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะท็อปปิ้งนะคะทุกคน นี่เราก็อย่างนี้เลยนะ เขาก็มีหลากหลายสีให้เราเลือกนะคะ เราก็เอาสีขาวสีแดงสีเขียวเลยนะคะทุกคน อืม อ่า ต่อไปก็ เดี๋ยวไปหานมข้นนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบใช้เป็นแบบเยลลี่สีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น fruit salad นะ fruit salad นะ มีสีเขียว สีแดงนะ แล้วแต่นะ เราก็ไปเอาอย่างไปละหนึ่งแล้วกันนะ นี่นะ นะ อันนี้เราก็อ่ะ หลอดเรามีแล้วนะ หลอด หลอดมีหรือยังนะ เดี๋ยวไปดูหลอด เดี๋ยวไปดูช้อนก่อน เดี๋ยวเราไปดูล็อกช้อนนะทุกคน ไป
อร่อย
ช้อนช้อนช้อน
มีอะไรนั่น
ช้อน
มาเอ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 ามาสอง
อืม ช้อนนะทุกคน นี่นะ ช้อน ช้อนขาวก็มีนะ ช้อนสีก็มีนะอ๋อ อันนี้ก็เป็นแปดบาทนะ
หาหยังครับ
อ๋อ หาช้อนที่มัน ที่มันเป็นแบบ เป็นแบบเนี้ย ที่มันเป็นแบบโหลเลย ไม่ต้องเลือก ที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแบบ
เป็นช้อนสีอะนะ
แบบแพ็คใหญ่
ใช่ค่ะ
ข้างล่างนะ
พอดีเห็นมันมีสีส้มด้วยก็ไอเป็นส้มด้วยก็เลยไม่ได้เอา
ผมจะเอาเป็นช้อนนี่
ใช่ หนูจะเอาไปตักไอติม <laughs> ตักน้ำแข็งใส นี่ได้แล้วนะคะทุกคน ไป ต้องซื้อแบบยกนะคะ อ่ะ ต่อไปไปหานมข้น ไปหานมข้นนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อเดินเลยมา อ่ะเราก็จะใช้นมข้นคาร์เนชั่น นี่ค่ะนมข้นคาร์เนชั่นเป็นครีม ครีมเทียมข้นหวานนั่นเองนะคะทุกคนนี่ค่ะ อืม ถุงหนึ่งก็ราคาค่อนข้างที่จะ ถุงละร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนถ้าเป็นลังก็เก้าร้อยนะไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนนะ อ่า อืม เราเอากี่ถุงดี เอาไปนี่ อ่ะ เอาไปห้าถุงดีกว่าเนาะอ่ะ ห้าถุงนะคะทุกคน นี่นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นถุงละสี่สิบห้าบาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแก้วอีกนะไปเราก็มาหาแก้วนะคะ แก้วใส่ เราจะไม่เอาถ้วยใหญ่นะทุกคนเราจะเอาถ้วย ขนาด อืมเดี๋ยวหาถ้วยก่อน นี่นี่ค่ะ ถ้วยที่เราเคยใส่นะทุกคน อ่ะอ่ะอันนี้ค่ะ อืม อืม อ่ะ อืม ใบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะ มันจะมีกี่ใบทั้งหมด ห้าสิบใบ ก็ร้อยสองร้อยสามร้อยนะคะเรามีแก้วเหลืออยู่ที่นู่นแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อไปเพิ่มนะคะ เราซื้อ นะแก้วไปเพิ่มเนาะเพราะว่า เรามีที่นั่นเหลืออยู่แล้วนะคะ ไป นี่นะคะของเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นร้านประจำนะคะ เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปส่งแล้วนะคะ นี่นะพนักงาน วันนี้เรามาเติมน้ำมันรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันรถต่อนะคะที่ปั๊ม นะเพราะน้ำมันรถหมด มาซื้อแล้วนะคะ เกือบลืมน้ำเฮลบอยนะคะทุกคน <laughs> ดีนะที่แบบว่านึกได้ก่อนได้แล้วนะทุกคน นะ อ่าเพราะว่าน้ำเฮลบอยเราซื้อไป อ่าวันก่อนนะคะก็ยังอยู่นะคะอันนี้ก็ซื้อไปเพิ่มนะคะของที่ซื้อเพิ่ม มาซื้อนะคะ ผักเมล็ดผักที่เราจะไปปลูก เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าเราจะปลูกผักอะไรดี นะที่พี่รักส่งมาให้ก็ ก็แบ่งๆกันไปแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ น่าจะมาซื้อปลูกไปปลูกเพิ่มเนาะ กอบแก้วนะคะผักกาดแก้วพอดีเราก็ชอบกินผักกาดมีด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ อืม เดี๋ยวเราไปซื้อไปสักสอง เพราะว่ามันอร่อย เดี๋ยวดูซิมีอะไรด้วยนะ เขียวอำพันกวางตุ้ง ของไอแดงก็จะปลูกเป็นผสมผสมนะ พัน อืมมันมีต้นใหญ่ต้นเล็ก อืม ของไอของไอแดงนี้จะปลูกเป็นแบบ หลายๆนะหลายๆอย่างนะ อันนี้ก็เป็น พันพันขาวใหญ่ อ่าอันนี้เป็นพันพันขาวใหญ่เนาะ ค่ะแปลงหนึ่งเราก็จะปลูกหลายๆอย่างนะคะ โอ้ยกวางตุ้งนี้ใหญ่มากอันนี้กวางตุ้งฮ่องกงนะอันนี้น่าจะมี มีอยู่เนาะไม่พอหรือเปล่า นี่อวบเขียวมันอ่ะเอาแบบอวบเขียวมันไปแล้วแล้วกัน อ่ะก็จะเป็นถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรอีกนะเพิ่มเติมอีกไหม เอามะเขือเทศไหมมะเขือเทศไหม เอฟ ซี อืม ปาดพริกหยวก อืม พริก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  ถั่วฝักยาว ผักบุ้งเออเดี๋ยวเราหาผักบุ้งก่อน ผักบุ้ง อืมอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแบบ อันนี้อะไร ใบไม้ใบไผ่ อืม อันนี้กวางตุ้งอ๋ออันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งแบบหนึ่งเออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อืม ผักบุ้งโอ้ดู แบบอันนี้แบบถุงใหญ่เลยนะทุกคน พันอย่างดีเลยนะนี้ นะผักบุ้งจีน คัดพิเศษ โอ้ยเราเอาเป็นผักบุ้งแบบคัดพิเศษไปดีไหมทุกคน เราจะได้งามเนาะเออ ใส่แบบนี้ไปเลยนะใหญ่ๆเลย กินแบบจุใจเลยทีเดียวนะฮะ อืมคัดพิเศษพัน อันนี้ผักบุ้งจีนยอดไผ่ โอ้มียอดไผ่ด้วย เราเอาแบบนี้ดีกว่า ใบเรียวยาวพิเศษ เออเอาใบเรียวยาวพิเศษนี่เลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะลงทุนลงทุนนะฮะ อืม เดี๋ยวเราก็จะซื้อปุ๋ยนั้นด้วยนะฮะ ไปทุกคนไผ่พิเศษเก้าเก้า อ้าวไผ่ไผ่พิเศษยาวเก้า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  มันคนละราคากันบอก ว้าย น่ารักจังเลย เนี่ยนะคะ เราก็มาซื้อเมล็ดผักนะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ซื้อผักบุ้งขนาดยักษ์ไปเลย แล้วก็คือแปลงแอนก็จะเป็นแบบหลากหลายขนาดเลยทีเดียวนะคะ อืม ปุ๋ย ไป ไป เดี๋ยวเราก็กลับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ